เคยรู้สึกไหมว่าวันเกิดของตัวเองมันไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้น หรือบางทีอาจจะรู้สึกอึดอัดด้วยซ้ำ เวลาที่มีคนพยายามจะทำอะไรให้เป็นพิเศษในวันนั้น ทั้งเค้ก ทั้งคำอวยพร หรือแผนการเซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา คุณอาจจะยิ้มรับ ขอบคุณทุกคน แต่ลึกๆแล้วกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณแค่อยากให้มันเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่ผ่านไปอย่างเงียบเชียบที่สุด แล้วคุณก็อาจจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเราผิดปกติหรือเปล่า ทำไมเราไม่ตื่นเต้นเหมือนคนอื่น ทำไมเราไม่รู้สึกดีใจกับวันที่ใครๆก็บอกว่าเป็นวันของเรา คนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณเป็นคนแปลก หรืออาจจะกำลังมีเรื่องเศร้าใจอยู่ พวกเขาอาจจะบอกว่าคุณเป็นพวกเก็บตัวเกินไป ไม่ชอบเข้าสังคม หรือบางทีอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าของความปรารถนาดีจากคนอื่น นั่นคือมุมมองจากภายนอก เป็นฉากหน้าที่คนส่วนใหญ่เห็น และตีความไปตามความเข้าใจของตัวเอง แต่ความจริงแล้ว เบื้องหลังความรู้สึกเฉยชา หรือความต้องการที่จะอยู่อย่างเงียบๆในวันเกิด มันมีความซับซ้อนและเหตุผลที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่มากกว่านั้นเยอะเลย มันไม่ใช่เรื่องของความเศร้าหรือการปฏิเสธความสุข แต่มันอาจจะเป็นกลไกการป้องกันตัวเองที่ฉลาดที่สุดรูปแบบหนึ่ง ที่จิตใจของคุณสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องบางสิ่งบางอย่างที่เปราะบางอยู่ข้างใน ลองนึกภาพตามนะ วันเกิดเปรียบเสมือนเส้นขีดคั่นของเวลา เป็นวันที่สังคมคาดหวังให้คุณต้องมีความสุข เป็นวันที่ทุกคนจะหันมาสนใจคุณเป็นพิเศษ และเป็นวันที่คุณถูกคาดหวังให้เฉลิมฉลองการมีชีวิตอยู่ ความคาดหวังนี้แหละคือตัวการสำคัญ สำหรับบางคน ความคาดหวังมันมาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาล กดดันว่าจะต้องมีความสุข กดดันว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่สมบูรณ์แบบ กดดันว่าต้องได้รับความรักความใส่ใจจากคนรอบข้างอย่างเต็มที่ แล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ ถ้าเพื่อนสนิทลืมวันเกิดของคุณ ถ้าคนที่คุณรักไม่ได้ทำอะไรให้เป็นพิเศษ หรือถ้างานฉลองที่จัดขึ้นมันไม่ได้อบอุ่นอย่างที่คิดไว้ ความผิดหวังที่เกิดขึ้นในวันพิเศษ มันจะเจ็บปวดและรุนแรงกว่าความผิดหวังในวันธรรมดาหลายเท่า ดังนั้น การเลือกที่จะไม่ฉลอง ไม่ตั้งความหวัง ก็เท่ากับการตัดโอกาสที่จะผิดหวังออกไปตั้งแต่ต้น มันคือการบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ถ้าวันนี้จะไม่มีอะไรพิเศษ เราก็จะไม่เจ็บปวด มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับหัวใจของตัวเอง ไม่ให้ต้องไปเสี่ยงกับความรู้สึกเจ็บปวดจากความคาดหวังที่ไม่ถูกเติมเต็ม ในอีกมุมหนึ่ง วันเกิดคือหมุดหมายที่ตอกย้ำการเดินทางของชีวิต มันคือวันที่ทำให้คุณต้องหันกลับมามองตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปีนี้เราเติบโตขึ้นแค่ไหน เราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง ชีวิตเราตอนนี้เป็นไปอย่างที่เคยฝันไว้หรือเปล่า คำถามเหล่านี้มันจะดังขึ้นมาในหัวโดยอัตโนมัติ และสำหรับคนที่ไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับคำตอบ หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไปไม่ถึงไหน การฉลองวันเกิดก็เหมือนกับการส่องไฟไปที่ความรู้สึกเหล่านั้นให้ชัดเจนขึ้นไปอีก การเลือกที่จะอยู่อย่างเงียบๆ จึงไม่ใช่การไม่ใส่ใจชีวิตตัวเอง แต่เป็นการให้เกียรติตัวเองในแบบที่แตกต่างออกไป มันคือการบอกว่าเรายังไม่พร้อมจะตัดสินตัวเองในวันนี้ เราขอใช้เวลาเยียวยาและทำความเข้าใจตัวเองก่อน มันคือการปฏิเสธที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานความสำเร็จของสังคม ที่มักจะถูกวัดกันเป็นปีๆ การปล่อยให้วันเกิดเป็นเพียงวันธรรมดา คือการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของเวลาและสายตาของคนอื่น ลองถามตัวเองดูสิ ว่าสิ่งที่คุณเห็นจากคนที่ไม่ฉลองวันเกิด กับสิ่งที่อยู่ข้างในใจของเขาจริงๆ มันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า ภายนอก คุณอาจจะเห็นคนคนหนึ่งที่ดูเฉยชา ดูเหมือนไม่ต้องการความรักความใส่ใจ ดูเหมือนกำลังผลักไสทุกคนออกไป แต่ภายในนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่กำลังปกป้องหัวใจตัวเองจากความผิดหวัง อาจจะเป็นคนที่กำลังอ่อนไหวกับกาลเวลาและเป้าหมายในชีวิต หรืออาจจะเป็นคนที่แค่นิยามความสุขในรูปแบบที่แตกต่างออกไป ความสุขของเขาอาจไม่ใช่เค้กก้อนโต ไม่ใช่ของขวัญราคาแพง ไม่ใช่ปาร์ตี้ที่มีคนเยอะๆ แต่ความสุขของเขาอาจจะเป็นแค่การได้นั่งอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียว ได้ดูหนังเรื่องโปรดซ้ำๆ หรือได้ใช้เวลากับคนเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจเขาจริงๆ โดยที่ไม่ต้องมีวาระพิเศษอะไรมาเกี่ยวข้อง มันคือการโหยหาความสัมพันธ์ที่แท้จริง มากกว่าการเฉลิมฉลองตามประเพณี แล้วคุณล่ะ เคยลองถามตัวเองอย่างจริงจังไหม ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของคุณต่อวันเกิดคืออะไร มันคือความตื่นเต้น หรือความเหนื่อยใจ มันคือความสุขหรือความกดดัน ความคาดหวังแบบไหนที่คุณกำลังแบกเอาไว้โดยไม่รู้ตัว ทั้งจากตัวเองและจากคนอื่น การเฉลิมฉลองแบบไหนกันแน่ที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองจริงๆ ไม่ใช่การแสดงเพื่อทำให้คนอื่นพอใจ ไม่ผิดเลยนะ ถ้าคำตอบของคุณคือความเงียบ ไม่ผิดเลยถ้าคุณจะรู้สึกว่าวันเกิดเป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่ง เพราะมันไม่ได้แปลว่า คุณไม่รักตัวเอง หรือไม่เห็นคุณค่าของชีวิต ในทางกลับกัน มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า คุณกำลังเริ่มฟังเสียงหัวใจของตัวเองอย่างแท้จริง คุณกำลังให้ความสำคัญกับความสงบสุขทางใจ มากกว่าความสุขฉาบฉวยที่คนอื่นหยิบยื่นให้ การเลือกที่จะอยู่อย่างเงียบๆในวันเกิด ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวหรือความเศร้า แต่มันคือการแสดงออกถึงความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง มันคือการยอมรับว่าความสุขของเรา เราเป็นคนนิยามเอง ไม่ใช่สังคม มันคือความกล้าหาญที่จะแตกต่าง และซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พักจากความคาดหวัง และใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง ดังนั้น หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เลือกจะให้วันเกิดผ่านไปอย่างเรียบง่าย หรือหากคุณมีเพื่อน หรือคนใกล้ตัวที่เป็นแบบนั้น ลองเปลี่ยนมุมมองดูใหม่ แทนที่จะตัดสินว่าเขาเศร้าหรือแปลก ลองมองให้ลึกลงไปว่า นั่นอาจเป็นวิธีการดูแลหัวใจที่ดีที่สุดของเขาในตอนนี้ก็ได้ บางทีของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้คนแบบนี้ได้ อาจไม่ใช่เค้กหรือคำอวยพรที่ครึกโครม แต่เป็นการเคารพในพื้นที่ของเขา และความเข้าใจอย่างจริงใจว่า ไม่เป็นไรเลยที่จะรู้สึกแบบนั้น เพราะท้ายที่สุดแล้ว การได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างเป็นสุขและสงบในแบบของตัวเอง นั่นอาจจะเป็นการเฉลิมการมีชีวิตอยู่ที่แท้จริงและยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ได้ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนถึงตรงนี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง หรือใครสักคนที่อยู่รอบตัวคุณมากขึ้น และมองเห็นความงามในความเงียบที่ซ่อนอยู่ ถ้าคุณชอบการสำรวจความคิดและหัวใจไปกับเราแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกัน